อ่ะพี่แชร์สวัสดีค่ะเพื่อนๆด้วย
เดี๋ยวแก้หมดแล้ว
ดังๆค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆดัง
สวัสดีค่ะ
ๆชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อหนองแช่
พี่แชร์พี่แชร์หยุดไปหลายวันนี้พี่แชร์ไปทำอะไรมาบ้างคะ ไปทำบุญมาเปล่าคะ ไปทำบุญปิดทองมานะคะแล้วแล้วพี่แชร์ทำอะไรอีก
เป็นไฟมาลงไปอยู่ได้แล้ว
ให้ให้เพื่อนเล่าให้ฟังพี่แชร์ไปไหนมาอีกคะ
ก็เนี่ยโดนอะไร
ไปเที่ยวรถไฟรถไฟเป็นยังไง
แม่คือแก้หมดแล้วอ้าวไม่มีขาเลยอะ
หืม
รถไฟ
โอ
ไฟไม่มีโอ้
้อะยกมือให้พี่แชร์พี่แชร์ไปเที่ยวรถไฟมาไปดูปลาด้วยอ่ะ
น้องปลาไปหมดแล้ว
อ่ะใครจะมาออกมาอีกยกมือขึ้น
มา น้องปลา
อ่ะน้องหนาวมาเล่าให้เพื่อนฟังสวัสดีครับเพื่อนก่อน
อันนี้ไปทะเลมา
ดังๆบอกฟังเพื่อนก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายน้องหมา
ภูมิพัฒน์อะไร
พี่หนาวมีคนพูด
โทภูมิพัฒน์โทบุตรดีครับ
ด้วยครับ
อ่าจะออกมาเล่าว่าหนูหยุดไปทำอะไรมาบ้างครับ
แค่ทำมาให้หนูพี่เช ใส่บุญมาครับ
เอามาให้พี่ ไปไหนนะ
ใส่บุญมาครับ
ไปทำบุญมาแล้วไปไหนมาอีกคะ
ไป ไปที่รถไฟครับที่
อ๋อไปขึ้นรถไฟ
ที่สถานีรถไฟครับ
ที่สถานีรถไฟนะคะอ่ะปรบมือให้น้องหนาวภูมิพัฒน์ต่อไปใครอีก
บ้านบ้าน
อาปังปอนจะจำปาออกมามาสองคนเลย มาหาจำปาด้วย อ่ะสองข้างเลยอ่ะสวัสดีครับพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูจะออกมาเล่าว่าหนูหยุดไปทำอะไรบ้างคะ บอกเพื่อนๆที่หนูหยุดไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไป ไป ไปดู
ลืมแนะนำชื่อเปล่าชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายจำปอน
อ่าเด็กชายปังปาและปังปอนแล้วหนูน้องอ่ะ
แช่จำปา
น้องจำปาค่ะอ้าวเอาหนูไปหยุดไปทำอะไรมาบ้างคะ
แช่แช่ แช่ ไปฉีดวัคซีนมา
อาไปฉีดวัคซีนแล้วไปเที่ยวงานวัดมาเปล่า
ไม่ใช่สีส้มไป
ไปมาเปล่า
ไปหมอลำซิ่งมา
หมอลำซิ่งไปฟังอะไรดนตรี นี่พี่แชร์ เอาต่อไปจำปา จำปาล่ะคะ
แล้วไปดูปลามา
อ่าไปดูปลาแล้วไปทำอะไรมาอีกคะ
ดูรถมาไปรถ
ได้รถมาด้วยเอาปรบมือเพื่อนเก่งมา
ไปรถไป
ก อ่าต่อไปใครอีกอ่ามาค่ะน้องระดา
รถรถรถ รถแล้วก็โดนน้ำด้วย
ระดากับโดนัทมาค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวให้เพื่อนๆด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องนาดา
ชื่อน้ อะไรคะ
ค่ะน้องดา
นาดานะคะอ่ะน้องโดนัทอยู่ไปทำอะไรมาบ้างคะ
หนูจะทำขึ้นรถไฟค่ะ
ไปดูปลาแล้วไปไหนอีก
ไปเล่นม้าหมุน
ไปเล่นม้าหมุนอ่ะแล้วนาดาล่ะคะ
ไปขึ้นรถไฟ
ม้าหมุนแล้วไปไหนมาอีกคะ
รถไฟ รถไฟมาแรงนะ โดดจังป้า
อ่าเก่งมากปรบมือเพื่อนค่ะไปเล่นม้าหมุนโดนัทแล้วแล้วก็ทำอะไรนะ
สีเงิน สุดสี
ไปอะไรอีกปิดทองมานะคะอ้าวกาฟิลมาค่ะ
ตรงท่อ มาเชียร์คนเดียวก็พอหรอก บางคนไปเหมือนโรงเรียนมา
นั่งที่นั่งที่ลูกอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องก็ฟิว
กาฟิลกาฟิลจะออกมาเล่าว่าไงหนูอยู่ไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ฟิวจำปา
ไปเที่ยวงานวัดมาเปล่า
ออกมา
ไปเที่ยวงานวัดพูดดังๆแล้วไปทำอะไรมาอีก
แล้วแล้วก็ฟิว
เออเที่ยวงานวัด
เรียกเปล่าขา
อ่ะปรบมือให้เพื่อน เก่งมากนะคะต่อไปน้องชบาแก้วออกมามั่ง
ไปวัด ไปวัดไป
เออ
กลับมา
อ่ะสวัสดีครับ
ไปวัด ใจ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ช่วยเด็กๆมาแล้ว
ฟังเพื่อนก่อนนะคะนั่งลงนั่งลงค่ะที่แชร์อ่ะเพื่อนบอกแนะนำเพื่อนเพื่อนสิหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงชบาแก้ว
จำปาให้เพื่อนเขาพูดเองหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เธอคะ ได้จากอะไร
ฮะ ดังๆค่ะ
มันโดนแผล
ชบาแก้วใช่ไหมคะชบาแก้วไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
มีดบาด เป็นไร
ไปรถไฟแล้วไปไหนมาอีกคะ ไปดูปลาแล้วไปไหนอีกคะ
ไป รถไฟ ไปโคราช
อ่ะปรบมือให้ชบาแก้ว
ตรงป้า
อ้าวนะคะหยุดหลายวันนี้เราต้องไปทำบุญกันมาใช่ไหมคะ
ตรงว่าแสง มัน สุดสี
แล้วเด็กๆได้ปิดทองหลวงพ่อวัดกกกาบเหรอคะ
มันก็ มา
ไปเปล่าคะ แล้วไปทำบุญมากับคุณพ่อคุณแม่แล้วซื้ออะไรมากินบ้าง
เป้เป้เป้
เด็กๆซื้ออะไรมากินบ้าง
เมื่อกี้ครูว่ายรถไฟ
โอ้ อ่ะ
ครูคะหนูว่ายรถ
อ่ะงั้นเข้าสู่เรื่องเรียนกันดีกว่านะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆร้องเพลง เอ บี ซี นี่เห็นไหมคะสวยไหมคะ
รวยค่ะ
สวยไหมคะสวยแล้วก็ต้องช่วยกันรักษานะคะพูดสิคะ เอ บี ซี
เอ บี ซี
อ่ะก่อนที่เราจะมาท่องคำศัพท์ให้เด็กๆร้องเพลงก่อนนะคะ A B C D
E
G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and มาพวกเรามามาร้องเพลงกัน ร้องเพลงกันเอา A B C อีกครั้งหนึ่ง A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มาพวกเรามามาร้องเพลงกันร้องดังๆมาพวกเรามามา
ร้องเพลงกัน
ร้องเพลงกันเอา A B C มาพวกเรามามาร้องเพลงกันร้องเพลงกันเอา A B
พูดดังดุด
C อ่าเด็กๆมาอ่านภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เป็นท่องคำศัพท์นะคะ เช่น A N อะไร แต่คุณครูไม่ให้นั่นให้เด็กๆพูดไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ทวนความจำของเด็กๆไปด้วยอ้าวอ่านพร้อมกัน A N มด B bird ไม่ใช่ B bird อันนี้เป็น B boy B
ผู้ชาย
B boy เด็กผู้ชาย
แค่แมว
ดังๆ
แค่แมว
C cat แมว
แค่แมวแค่หมาแค่หมาหมา
ลืมกันแล้วหยุดไปหลายวันลืมกันแล้วเอางั้นอ่านตามพออ่านตามคุณครูแล้วกันอ่านตามนะคะ ให้เด็กอ่านตามคุณครู A N มด
แมว
ดังนิดหนึ่ง A N มด B boy เด็กผู้ชาย C cat แมว D dog สุนัขหรือหมา E egg ไข่ F fan พัดลม G gun ปืน H hen แม่ไก่ I ink น้ำหมึก
ไอน้ำมือ
J jam
ไม่
แยม
แดง
K king
ไม่
พระราชา L leg leg ขา M man ผู้ชาย N nose
เอ็นโน
N nose จมูก O ox วัวตัวผู้
คนคน
P pen ปากกา Q queen พระราชินี